นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญ10 ปี 2546 ที่มีอยู่ในมือคุณนั้นอาจจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ 40,000 บาทนะครับเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรวันนี้เจ้าของร้านปานันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้นะข้อมูลอัปเดตนะครับนะราคาเหรียญ10 ปี 2546 ซึ่งเหรียญรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับมีความต้องการค่อนข้างที่จะสูงมากและหายากหาเย็นนะครับทำไมถึงได้เรียกว่าหายากหาเย็นก็เพราะว่านะครับนะหลายคนเนี่ยนะครับไม่ได้ศึกษาข้อมูลไม่ได้สังเกตนะครับว่าผมรับแบบไหนทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับน่าเสียดายจริงๆนะไม่ค่อยมีคนหามาขายได้